สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับการใช้ทำคลิปของเรา 1 ตัว นั่นก็คือ Wireless Microphone ตัวนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น J13 นั่นเอง รุ่น J13 นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ไมค์นะคะ ในกล่องนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีตัวนี้ให้นะคะ เป็นที่เก็บอุปกรณ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ชาร์จไฟในตัวนะคะ ตัวนี้คือ receiver นะคะ คือตัวรับสัญญาณเมื่อเราใช้ไมค์จะต้องเสียบตัวนี้เข้าไปในช่องโทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วก็จะรุ่นนี้จะมีไมค์2ตัวนะคะ ไมค์มาให้2ตัวนะคะ ใช้ทำคลิปคู่กับเพื่อนได้ โต้ตอบกันได้ ได้ยินชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเสียบไมค์เพื่อที่จะได้ฟังเสียงเราได้ชัดขึ้นนะคะ ก็นำไปเสียบที่โทรศัพท์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเสียบตัวที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้เราเสียบไมค์เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าเสียงเปลี่ยนไหมนะคะ ได้ยินชัดขึ้นไหมเอ่ยนะคะ เรามาพูดอีกครั้งนะคะ ไมค์ตัวนี้นะคะ เป็น wireless microphone ตัวนี้นะคะ ใช้ระยะ wireless ได้ถึง 20 เมตรนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ 20 เมตรนะคะ ในกล่องนี้นะคะ จะมีไมค์ให้ 2 ตัวคือแพ็คคู่นะคะ คือตัวที่เราใช้อยู่นี้กับตัวนี้นะคะ แล้วก็มีตัวรับคือ receiver เมื่อกี้นี้ 1 ตัวนะคะ ใช้สะดวกนะคะ เมื่อแบตหมดนะคะ เราก็สามารถชาร์จแบตที่ช่องนี้นะคะ สายชาร์จก็จะมีให้ในกล่องนะคะ เดี๋ยวเราหยิบให้ดู สายชาร์จก็คือตัวนี้นะคะ ที่เขาให้มา เป็นหัว USB ด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น Type C นะคะ ตรง receiver ตรงนี้นะคะ ด้านข้างเขาจะมีช่องเสียบโทรศัพท์ด้วยนะคะ ให้สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ในตัวนะคะ เวลาเราอัดคลิปนานๆเนี่ยนะคะ เขาก็สามารถชาร์จได้ด้วยนะคะ โดยไม่ต้องกลัวแบตจะหมดนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะทำการทดสอบโดยการเดินขยับห่างออกไปเรื่อยๆ ด้านหน้าบ้านนะคะ เพื่อทดสอบว่าสัญญาณที่เราเดินไปไกลๆเนี่ย เขาจะได้ยินชัดไหมนะคะ ระยะจากที่เรานั่งอยู่ถึงประตูรั้ว นะคะ เลยคนตัดหญ้าไปเนี่ยนะคะ ประมาณ 20-30 เมตรได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะโบกไม้โบกมือ แล้วก็จะพูดไปด้วยว่าจะได้ยินไหมนะคะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการขยับไปด้านนี้นะคะ ว่าจะได้ยินชัดแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ห่างจากกล้องประมาณ 3 เมตรนะคะ ไม่ทราบว่าได้ยินชัดหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ในระยะ 6 เมตรนะคะ ได้ยินชัดหรือเปล่า เสียงเป็นยังไงบ้าง ไมค์ตัวนี้เขาสามารถตัดเสียงรบกวนได้ 3 ระดับนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราใช้อยู่ระดับที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราจะขยับไปอีกนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆประมาณ 15 เมตรจากตัวกล้อง ได้ยินชัดไหมคะ เสียงเป็นยังไงบ้าง ได้ยินชัดไหมคะ ปกติไหม เพื่อนๆคะตอนนี้เราอยู่หน้าประตูแล้ว ห่างจากกล้องประมาณ 27 เมตรนะคะ เสียงเป็นยังไงบ้างคะ เราจะโบกมือนะคะ เสียงชัดไหมหรือสะท้อนหรือกล้องหรือมีเสียงรบกวนไหม ตรงนี้เป็น หน้าถนนด้วยจะมีเสียงรถเสียงอะไรเต็มเลยนะคะ ได้ยินเสียงรถบ้างไหมคะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องไปฟังผลที่กล้องนะคะ เพราะเราเองก็เพิ่งทดสอบเป็นครั้งแรก ตอนนี้เราเดินเข้าใกล้กล้องไปเรื่อยๆนะคะ เสียงเป็นยังไงบ้าง ดังเท่าเดิมไหมหรือ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดดูที่ จอโทรศัพท์นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หนีบกับคอเสื้อนะคะ ราคาถูกนะคะ หลักร้อยนะคะหนีบไว้แบบนี้นะคะ ท่านเพื่อนท่านใดสนใจหาซื้อมาใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ